ก่อนชมคลิปกรุณากดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง KPY ด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง KPY กันอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวมือถือเก่าก็คือ SONY Ericsson ซี เจ็ดศูนย์สอง เอ้ย พี แปดศูนย์ศูนย์ นะครับทุกคนไอ ซี เจ็ดศูนย์สอง ผมรีวิวไป เมื่อ เดือนก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องตรงนี้กัน ติดละ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงมานะคะทุกคนก็เพราะว่าลำโพงมันไม่ค่อยดังนะ มันก็เก่าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวผมกอคลิปเอาไปตอนที่ผมนะทำเข้าไอ้เจ้าตัว เออเข้าเมนูได้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปดูกันเลย มาแล้วครับทุกคน กด ตืด ตืดอะตืดอะตืด อะทำไมกดไม่ได้เราต้องใช้ตัวช่วยแล้วสิครับ อันนี้ก็คือดินสอคู่ใจของผมนะครับเดี๋ยวผมเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้ดินสอคู่ใจอันนี้นะครับทุกคนเป็นดินสอคู่ใจผมนะ กดทีเดียวไปเลย โหลดอย่างช้าครับทุกคน แล้วก็รออีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวผมกอไปตอนที่มันนั่นดีกว่าเดี๋ยวทุกคนมาดูตอนที่มัน ให้เราเข้ารหัสก่อนนะครับทุกคน
โหลดอย่างช้านะทุก
อันนี้ก็เข้าไปแล้วครับทุกคน จากอาการที่รอนานนะรอมานาน อ่าเดี๋ยวผมใส่รหัสก่อนนะผมไม่ได้ให้ดูนะเออมันมีตรงนี้ด้วย หนึ่งสองเดี๋ยวผมปิดก่อนนะทุกคนไอ้รหัสเนี่ย อ่ะเข้าแล้ว แล้วก็รอไปหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดูตอนที่มันเสร็จเข้าเมนูแล้วนะ อ่ะ ซึ่งเราก็ต้องรอไปชาติหนึ่งนะครับทุกคนเนี่ย แล้วก็คือของมันเก่าแล้วนะทุกคนนะถ้าเกิดเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาทีมันก็เปิดเข้าแล้วนะครับทุกคน ซึ่งปากกามันก็หายไปนานแล้วนะคะทุกคนผมก็เลยไม่ได้ใช้ โอ้ยที่เลื่อนมันก็นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงที่เลื่อนแล้วกัน เนี่ยทุกคน ตัวเลื่อนมันนะ นี่ก็คือสภาพตัวเลื่อนของมันคือมันเลื่อนไม่ค่อยดี อ่ะเดี๋ยวเรากดเป็นอันนี้ อาจจะลิฟก็ได้ คือมันจะ มีความยากเป็นของของมันอยู่แล้วนะครับ ผมก็ลองใส่ซิมไปนะครับแล้วมันน้องเขาก็ขึ้น orange นะ แล้วก็ขึ้นทูที่ซิมผมใส่นะแล้วก็ วันที่สองวันเอ้ยวันที่สองเดือนหนึ่งสองพันสองนะทุกคนแล้วก็ขึ้นเวลาสิบห้าสิบ หนึ่งสองนะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ อ่ะขึ้นละแต่ว่าแบตมันไม่ค่อยมี เดี๋ยวผมเลื่อนหาช้อยกันรอนานหน่อย อ่าผมเลื่อนมันยังรอนานเลยอะ ยังไหวอยู่ไหมนะครับ ใครเคยใช้ก็คอมเมนต์บอกผมเลยนะ อ่ะซึ่งทุกคนครับทุกคนก็เห็นเป็นโทรศัพท์ทัชสกรีนธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่คุณดูดิ มันพับอันนี้ได้ด้วยนะครับทุกคน อ่ะนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ รอสักครู่หนึ่งแล้วมันก็จะนั่นเองติดเอง นะครับ คือมันก็รอนานหน่อยนะคือ อันนี้ทุกคน เดี๋ยวเราไม่เอาจอนี้ดีกว่าเพราะจอนี้มันโหลดช้านะทุกคนเออเนี่ยผมต้องจบคลิปแล้วนะครับทุกคนก็เพราะว่ามัน low แบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ไม่เหลือสักก้อนเลยครับขาวอย่างเดียวเลย อันนั้นงั้นก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมช่อง KPY ด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง KPY ด้วยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ